โอ้โหนี่นะครับนี่คือทายาทของยอดมวยนะครับคุณถึงแก่นนรสิงห์ปรบมือ พลอยมณี พอเมืองเพชร หลากหลายคนหลากหลายแฟนไล่นะครับให้กับไม่ว่าจะเป็น มวยครับเป็นมวย รีนะแก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับ ทายาทของบุญถึงแก่นนรสิงห์ แล้วก็ฝั่งน้ำเงินก็คือชูซับเล็กมาด้วยหรือเปล่านะครับวันนี้ไม่นะครับ วันนี้คุณหมอของเรายังไม่ได้ทำงานนะครับเชื่อแน่ผู้ถัดไปท่านได้ทำงานแน่นอนนะครับ มวยเปเตรียมหาม
อย่าเฝ้าถามอย่าเฝ้าถาม อย่าเฝ้าถามหาหมอ
ดีเจอีทครับ วันนี้
ก็ดูศิลปะการไหว้ครูของ รีนะแก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับท่านี้ท่าอะไรสาวน้อยปะแป้ง
ครับนี่คือ มรดกอันล้ำค่านะครับมวยไทยของเรามีทั้งศาสตร์มีทั้งศิลป์เนาะ
ต้องเข้าใจ
โอ้ดูลีลาของรีนะ คุณอีทครับท่าอะไรนะครับ มาดูนะครับ
ก็รีแมตช์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับมวยคู่นี้รีนะแก่นนรสิงห์มวยไทยลอยมณีพอเมืองเพชรสนามบิน อำเภอสว่างแดนดินโอ้โหรีนะถีบซ้ายเตะขวา
โอ้นะครับพลอยมณีเดินไล่เลยครับออกหมัดซ้ายขวา
วันนี้พลอยมณีไม่กลัวเลย
ดูนะครับรีนะโต้แข้งขวาขวาหมัดซ้ายขวารีนะออกซ้ายพอมียกซ้ายขวาโอ้โหนะครับเปิดนาทีแรกแรกหมัดแรกศอกกันเลยนะครับดูศิลปะมวยไทยนะครับจากน้องๆนักมวยตัวเล็กๆของเราเลียบินนะครับโอ้โหรีนะกระแทกเข่าซ้ายจังหวะนี้
วันนี้พลอยมณีเดินอย่างดุเข้าใส่เลยนะครับไม่รอช้า
นี่นะครับมรดกที่บรรพบุรุษของเรามอบให้นะครับก็คือมวยไทย ไม่มีชาติใดที่จะทำได้เหมือนอย่างคนไทยเรานะครับเอาละครับพลอยมณีซ้ายขวาซ้ายขวาเรนะจะออกจากมุมได้ไหมเดี๋ยวนี้ดูนะครับ กระแทกสองเข่าซ้อนเลยนะครับสำหรับพลอยมณีพอเมืองเพชร ดูจังหวะจ้วงหมัดจังหวะนี้ออกยืด
โอ้โห
ขวาโต้เหมือนกัน
เตะขวาได้สวยครับจังหวะนี้
โอ้โหนะครับ ไม่มียั้งเลยนะครับสำหรับ ไอ้หนูตัวน้อยๆของเรานะครับ
วันนี้พลอยวันนี้หวังจะแก้มือโอ้โห
โอ้ยจระเข้ฟาดหางนะครับ รีนานี่ออกลูกนี้สวยอ้าวลูกนี้ รีนา
ทุก ครั้งไหนก็ต้องชูนะครับแบบนี้ก็ต้องชูทุกครั้งครับสำหรับรีนะแก่นนรสิงห์มวยไทย
โอ้โหนะครับ กลับมาที่จิตสกัดอีกครั้งหนึ่งอุ้ยกระแทกซ้ายดูแข้งขวาจะยกลูกนี้เท โอ้นะครับแยกนะครับมณฑลสุนเสนที่แยกจับมือให้ชก เด็กๆต้องจ้องกันอยู่นะครับกระแทกซ้ายสลับกันคนละดอก รีนะเบิ้ลขวา พลอยมณี ยังคงเดินไล่เข้ามารีนะขวาวืดไป
โอ้โหสุดยอดนะครับ สำหรับนักมวยนะครับสำหรับ สิงโตน้อยลูกเจ้าหมดเดอะเพชรมวยไทยยิมครับ
เชิญนะครับได้เสียอารมณ์ในการที่จะชมมวยสนุกที่แฟนๆมวยนะครับ ไม่ว่าที่กรุงเทพก็ไปแน่นอนนะครับที่เวทีราชดำเนินศึกเพชรยินดีนัดใหญ่แต่สำหรับแฟน
สองแล้วนะน้องโอ้โหเรนะเตะขวาเรนะเตะขวาสูงครับจังหวะนี้เรนะเตะขวาครับ ลอยมานี้เตะขวาเรนะเตะขวา ต่อยหมัดซ้ายหมัดขวาโอ้โหจังหวะนี้เรียงมาเข้ามุมโอ้โห ลูกกระชากจังหวะนี้ได้สวยมากเลยครับสำหรับรีนะ ลอย มานี เดินชนอย่างเดียวครับรีนะที รีนะเตะสูงก้านคอครับจังหวะนี้โอ้โห ลุกขึ้นมาใหม่สำหรับพลอยมณีเขาล้มอีกครั้งครับจังหวะนี้
นี่นะครับถือได้ว่าทำงานได้อย่างคุ้มค่านะครับ
โอ้ก้านคอครับจังหวะนี้เข้ากกหูเลยตีได้สูง ร้อย หมัดซ้ายหมัดขวาเตะขวาพลอยมณีพลอยมณีเตะขวาพลอยมณีเตะขวาพลอยมณี โอ้โห สุดยอดครับ จังหวะ โอ้โห เขาเรียกว่าหมัดอะไรเนี่ยหมัดแข้งควายบอก
โอ้น่าจะใช่มีหมดเลยครับวันนี้เป็นเวทีของน้องๆแล้วนะครับต้องออกอาวุธกัน ไม่หยุดเลยนะครับเรนะวันนี้ใส่โอ้โห กระชากไปพลอย นี้ตัวปัดเข้ามาออกแข้งออกมา เตะนะกูตรงนี้ออกขวายัดกลับเข้ามาเดินนะครับทีมันออกมาซ้ายขวาซ้ายขวาดูจังหวะจับในเดี๋ยวนี้โอ้นะครับศอกโอ้โห นี่ครับตัวเล็กๆอย่างนี้ออกอาวุธแม่ไม้มวยไทยไม่ยั้งเลยนะครับมีทุกอย่างคู่นี้โอ้ย วันนี้ก็ที่ได้ออกนะครับสำหรับรีนะแก่นนรสิงห์มวยไทย
ต้องอยู่กลางเวทีครับ จังหวะนี้สืบเท้าเข้ามาพลอยมณีสืบเท้าเข้ามาโดนเทียบโอ้โหนี่จังหวะนี้ครับถีบได้สูงครับเข้ายอดอกเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหหมดยกครับ
ครับสู้กันสนุกจริงๆนะครับสำหรับท่านกีฬาซุปเปอร์ไฟท์ของเราแค่คู่นี้เป็นคู่ที่3แค่นั้นนะครับ
ใช่ครับผม ในรูปแบบของแต่ว่าทางด้านพลอยมณีก็ หมด ยกสุดท้ายยกที่3
ยก
2 นาที เข้าควบคุมในจังหวะนี้โอ้โหรีนะที่คอไม่ได้แต่ให้โอกาสที่จะขึ้นเข่า เตะขวาได้สวยครับจังหวะนี้พลอยมณีเตะขวาได้สวย แลกแข้งกันครับ พลอยมณีก็โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้โห
เห็นพ่อเมืองของดาวดูมวยแล้วก็ยิ้มไปด้วยนะครับวันนี้
โอ้โห กระโดดถีบสองขาครับจังหวะนี้
ครับ โอ้ นะครับโอ้โห จระเข้ฟาดหางนะครับจังหวะนี้รีนะแก่นนรสิงห์มวยไทย
โมเมนต์ต้องแย่กว่าเนาะ หมัดหนึ่งสองโอ้โหจังหวะนี้แทงเขาโอ้โหโอ้โห
โอ้ เบียดอยู่จังหวะ โอ้
ลงไปอยู่ด้านล่างครับสำหรับพลอยมณี สวยครับ ครั้งหนึ่ง
นี่ครับเราได้เห็นนะครับลูกหลานของเราออกอาวุธบนเวทีแล้วก็โอ้นะครับเป็นการเป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับมีทุกรูปวันนี้หมัดเท้าเข่าศอกจระเข้ฟาดหาง เนี่ยนะครับเราอยากเห็นนะครับนี่คือ ผู้ที่จะ สืบสานนะครับมวยไทยมรดกไทยมรดกโลกครับ มีความพยายามนะครับพลอยมณีกระแทกหลังตัวเข้ามารีนาโต้ขวาเอานี่กระแทกเอานะครับหลับซ้ายขวาซ้ายขวาแลกกันมาที่มุมนะครับในจังหวะนี้โอ้โห
โอ้ สุดยอดครับ
สู้กันสนุกจริงๆนะครับ
ภาพกีฬาซุปเปอร์ไฟต้องจารึกไว้ครับว่าครั้งหนึ่งมีมวยเด็กชกกันได้
จะมีภาค3หรือไม่นะครับสำหรับคู่นี้ โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าทำหน้าที่ได้
โอ้โหเสียเหลี่ยมครับจังหวะนี้เสียเหลี่ยม หมดยกสุดท้ายโอ้โห กอดคอข โทษขอโพยกันนะครับที่ก็เป็นเพื่อนกัน จังน้อยก็เอิญจ้อนกันไปซื้อลูกชิ้นได้บ้าง
มาดูนะครับใบที่3จะออกไปที่ฝั่งไหน ไปที่แดงนะครับรีนะแก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับถือว่าออกอาวุธสถานประสบได้
มวยคู่ที่สี่พร้อมหรือยังครับขึ้นบนเวทีเลยนะครับ
แล้วก็โนนะครับเชิญทั้งสองคนนะครับรีนะรับรางวัลจากแขกผู้เกียรติด้วยด้านบนนะลูกนะพลอยมณีด้วยนะครับขอบคุณนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณท่าน